มาเนี่ย
พอน้องดีๆนะ มันหมื่นนะ
เอามา เอาลง
ว้ายเดี๋ยว
เอาเร็ว
เอาไปลองปุ่นพอไป
เอาเนี่ย
เพื่อนก็ก่อยๆกำน้องนะก่อยพอน้อง ปล่อยมาเล่นซัดเนี่ยเพื่อนบ่ต้องไปซาลายอ่ะ
มามา มา
ซาลายตีนั่นบ่ถึง
หาพ่อเร็วมา มาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ตีขาตีขาของฉันตีขา ขาเร็ว ตีขา
ไปยิ้มหวานก่อน
ตีขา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  ตีขา
แห้งเดี๋ยวมันพลิกนะ
ขาตีขา ตีขาตีขาตีขาเนี่ยตีขาเลย ตีขาไปพ่อตีขา ตีขา
มันไปเล่นซาลายไปเนี่ยตัวมันยืนได้
ไหน
ซาเนี่ย
ตีขาตีขา ให้มันตีขาหนึ่ง
ยามกลัวมันล้มให้มันยืนให้มันเข้านี้เดียวมัน
ไม่ล้มหรอกว่า
ลื่นนะกะ
ป่า
พอแล้ว
โอ้พอแล้วทีนี้พอแล้วจะไปนู้น อ้าวลง ตีขาเลย
ไหนยิ้มหวานจันยิ้มหวานจัน
นี่นี่พ่อนี่
แอมมาเล่นฝั่งนี้ลูก ว้าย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 
เหมือนถ่ายรูปไหม ถ่ายรูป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 อ่ะ